ทานอาหารให้อร่อยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ พูดกับหุ่นยนต์แล้วเรา <laughs> นั่งหวานเย็น กินเกี๊ยวปะ ไม่ใช่เหรอร้านเกี๊ยวกินปะ
ได้หน่อยก็ได้หน่อยโหแล้วเสียดายเงิน
สวัสดียามเช้าเช้านะคะหกโมงยี่สิบพระอาทิตย์ยังบ่ขึ้นค่ะมื้อนี้ป่ามาสวนว่าจะมาเก็บดอกหอมต้นหอมนะคะแล้วก็ อ่าขึ้นช่าย จะไปใส่ต้มอ่าโครงไก่นะคะแม่มีต้มแม่มีโครงไก่ป่าก็จะต้มนะคะเนาะกำลังติดกินสิ่งนี้แล้วก็หมูสับบด หมูบดนะคะเนาะใส่แบบ เอาไว้เอาไว้กินกินตลอดวันเลยแล้วก็มีเส้นข้าวเปียกนะคะ อากาศเย็นค่ะยี่สิบองศาค่ะแต่ว่าอ่าเช้าก็นี้ก็จะมีหมอกนะคะหมอก หายไปแล้ว เหลืออยู่เบาบางนิดนึงนะคะ ดูผักขา อ่าผักขา นี่ค่ะ อันนี้มันร่วงนะคะมันร่วงหมดเลยนะคะเพราะว่าบ่คิดว่าเอ๊ะ มันมันจะตายบ่หรือมันจะรอดบ่เนาะค่ะเนาะหรือมันต้องเป็นแบบนี้ของมันเนาะค่ะมันผัดใบนะคะ ดูโอ้โห เป็นแบบนี้นะคะ เย็นๆเพราะว่ามันเป็นหมอก อยู่แถวใบๆเนี่ยค่ะยังมีหมอกอยู่ค่ะ มารุมโอ้โห ผลเยอะเลยนะแต่มันเป็นกิ่งกิ่งน้อยมากๆค่ะไม่รู้ได้ผลมาจะ ผลขนาดไหนนะคะ ดู ต้นนี้มันรู้สึกเหมือนจะไม่สมบูรณ์นะคะแต่ปากกบรูหรอก ต้นมันแบบว่า ไม้มันแบบเบาบางมากๆค่ะแค่โน้มลงมาหักป๊อกเลยค่ะ ว่าใส่ชุดเหมือนชุดจะไปวัดเลยนะคะเนาะ จะได้กินลาบอีกแล้ว ตอนนั้นต้นใหญ่ก็นี่ค่ะพ่อก็ ตัด ฟันออกนะคะ เพื่อที่จะให้ มันออกยอดแบบนี้กินกับ ป่น กินกับป่นกินกับลาบ ก็แซ่บค่ะ เดี๋ยวปามาเก็บหอมกันโอ้โห บรรยากาศแบบว่ากลิ่นอายความหนาว ยังมีหมอกนะคะ กลางคืนนี่ก็สิเย็นเนี่ยค่ะ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็จะได้ใส่เสื้อแขนยาวนะคะ บรรยากาศที่อุดรมี ความเย็นให้สัมผัสอยู่ในเดือน ตอนนี้ต้นเดือนมีนาแล้วเนาะ หมอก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  ดอกหอมนี่ค่ะมัน ผัดเกะ แซ่บนะคะ ใส่ต้มเส้นข้าวเปียก หรือว่าภาษา กลางอาจจะเรียกว่า ก๋วยจั๊บยวนนะแต่ทางบ้านปันเรียกข้าวเปียกเส้น หรือว่าข้าวเปียกธรรมดานะคะ นึกว่าดอกหอม ส้มโป๊ะส้มโป๊ะรสชาติเหมือน มะเขือเทศ เป็นเปรี้ยวๆเป็นข้าวๆค่ะ <laughs> ยานี่ไหมก็เหนียวนะ นะคะส้มโป๊ะเหมือนลูกโทงเทงนะคะ ใส่หอมเยอะๆ โอ้โห หอมแขกค่ะเห็นไหมคะ หัวใหญ่เบิ่มเทิม พ่อหลอกล่อให้แม่กินผักค่ะ เพิ่นกินผักบ่เก่งไหมค่ะ บ่สมว่าพ่อปลูกผักเยอะ ถ้าปากกลับไปจะ ใครจะกินผัก นี่เอาอันนี้ไปใส่น้ำเนี่ย หลอกแม่กินผัก เอาอันนี้ไปใส่น้ำพ่อ ใส่แบบบ่หลายค่ะเดี๋ยวใส่หลายมันจะน่าเกลียดเนาะว่าต้มข้าวเปียกอหย่างคือมีผักนั่นผักนี่มันก็สิว่านะคะ ผักชนิดเดิม อันนี้คือใส่แล้วหอมมาก อร่อยมาก ใส่เลือดไก่นะคะโอ้ยแซ่บ แซ่บขนาดต้มข้าวเปียก แกงเส้นบ่เฮ็ดค่ะ เพราะว่ากินแต่ข้าวเปียกก็ฟินแล้วอร่อยแล้ว เก็บไปเท่านี้ สมโปะต้นใหญ่เลยค่ะเนี่ย เออปลากระสิได้กินอยู่แหละมันหลาย วัชพืชค่ะ เกิดขึ้นเอง <laughs> แต่มันก็กินได้ก็คือวัชพืชมันก็กินได้ บางอย่างก็เป็นยานะคะ เดี๋ยวปัจจะพาไปเบิ่ง ผักลิ้นปีค่ะ แต่มันจะอยู่กับ อ่าอะไรนะ ชื่ออะไรพระอินทร์พระอินทร์สักอย่าง นี่ค่ะ ผักลิ้นปีจะป่นอยู่น้ำมันนี้ค่ะแต่อันนี้บ่มันลิ้นปีแต่มันคล้ายกัน ก็วัชพืช ที่ถ้าเป็นผักลิ้นปีแต่ก่อนน่ะกินอร่อย แต่ว่า อ่า รสชาติมันก็อาจจะเปลี่ยนไป ตามยุคสมัยแล้วก็วัยของเฮานะคะ <laughs> เฮาอาจจะรู้สึกว่ากินบ่แซ่บมันรสชาติบ่คือเก่า มันอาจจะบ่แม่นรสชาติคือเก่าแต่ปากเฮาบ่คือเก่าค่ะ อันนี้ เอ๊ะเดี๋ยวปาจะ เอ่อเขียนกำกับให้นะว่ามันชื่ออะไรที่มีคำว่าพระอินทร์สักอย่างนะคะคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ แต่ปาเห็นผักลิ้นปีอยู่พอบอกปาเบิงอยู่เมื่อก่อนเนี่ย วันนี้ไม่เห็นอีกแล้ว ไม่เห็นเลยวันนี้ มันสีอยู่ร่วมๆกันเนี่ยค่ะ โอ๊ยบนพ่อถอนไป ไปเพาะแล้ววะค่ะเพราะว่าไอ้ผักลิ้นปีนี่มันมีอยู่ เอ่อยุคก่อเดียวนะคะจุ่มกันยุคก่อเดียว แต่มันสิมักน้ำนะคะ มองตรงมันสิมักน้ำเพราะว่า ผักไอ้ ต้น ต้นพืชนะคะแถวนี้เขาได้น้ำ อีกไม่กี่เดือนต้นมันปลาก็จะออกดอก อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันป่าป่ะนะคะ แต่ว่าที่นี่มีมันป่าอยู่ต้นหนึ่ง ผักกระซ้างค่ะ สาบเสือ ต้มน้ำอาบมือก้อนเนี่ยค่ะ เอาผักกระซังใส่ได้หลายเนี่ยโอ้ยหอม หอมสดชื่นมากๆปะค่ะปากกลับบ้านกันนะบัดนี้ ได้ผักที่ต้องการแล้วมาเก็บแค่นี้ กะเพราค่ะเกิดเองบ่อึดบ่อยากค่ะ มาแวะเด็ดตำลึง ตำลึงในหลายค่ะ ผักริมรั้วนี่เอง ไม่ต้องดูแล แต่รดน้ำก็ดียอดมันจะได้อวบนะคะนะ สูงๆนั้นมักจะเอาไม่ถึง ไปทำข้าวต้มไปทำนึ่งปลา เป็นข้าวเปียกที่จะมีผักเยอะที่สุด แล้วก็ผักท่อนยาวที่สุด <laughs> มักค่ะมัก ชอบเลยนี่ชอบเลย อือหือ ผักล้นหม้อ มีหอดตะไคร้ มีขิงกระเทียม โครงไก่หมูยอ เหลือกระเทียมเจียวค่ะ เดี๋ยวจะเจียวกระเทียมมาใส่หอมๆ กินมืดมือ ข้าวเปียกถุงหนึ่ง กินเช้ากับเที่ยงล่ะค่ะ บางส่งเนี่ย ไส้กรอก ปิ้ง ขนมปังปิ้ง ลืมน้ำตาล เนย ไม่ได้กินนานละ ไม่ได้กินนานแล้ว คิดถึงเนย เอ้า ช้อนไปไหน น้ำตาลกับน้ำตาล จีตัวทีนี้ ไก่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 อาหารเสริม เสริมกับข้าวเปียก หวดนึ่งข้าว ขนมปังปิ้งใส่น้ำตาลนะจ๊ะ เอาไปให้พ่ออันหนึ่ง ทุกเช้าจะได้ดอกอัญชันประมาณเท่านี้นะคะ จะพามาดูความหวังโค้งสุดท้าย ของใครหลายคนที่กำลังหมกมุ่นในการเก็งเลข ต้นนี้นะคะ เอิ้นอิหยังก่อกวักมรกตหรือว่ากวักเงินกวักทองนะคะ ให้หวยนะคะ งวดที่ออกตอนนั้นหนึ่งแปดนะคะ พอได้ตรงนี้แหละ <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ปากกับคนหนึ่งก็บ่ได้เบิ่งเป็นนะคะเนาะ ถ้าปาเห็นปาก็สิเห็นเป็นลายเป็นด่างซื่อเนาะ แต่พอมาเห็นหนึ่งแปดสื่อทันทีออกงวดนั่นเลยค่ะ ตาดีได้ ตาร้ายเสียนะคะเนาะ ดูใครเคยถูกกับต้นนี้คะ นี่มันลายไปหมด ถ้าคนดูเป็นก็คือจะได้เนาะช่วงที่ปามาใหม่ๆ มาถึงเมืองไทยเนาะคะ เพิ่นก็ซี้ให้เบิ่งอยู่ ตรงนี้เด้ ตรงนี้เด้ แต่ปาก็มองบ่เห็นว่าเป็นเลขเนาะค่ะเนาะ แต่มันก็โตขึ้นไง มันโตขึ้นนะคะเนาะ ความเชื่อ แล้วมันก็เป็นจริงด้วย เห็นเห็นตอนนั้น ซื้อทันทีออกทันทีเลยค่ะ หนึ่งแปดแต่ยามไหนบ่เนี่ยค่ะ นี่มันมันขึ้นใหม่ ขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นพุ่มใหญ่มากนะนะคะ เอาอันนี้ไปตากแดดก่อน เล็บครุฑ เล็บครุฑค่ะ